คุณผู้ชมค่ะเรื่องคุณพลอยอาจจะเป็นแบบว่าสายบุญสายทำบุญใช่ไหมแต่เรื่องดิฉันน่ะมูเตลูเต็มที่ไปเลยจ้ะคุณผู้ชมจ๋า
อา โอ๊ ย
มากันเลยค่ะนี่เลยนะคะนางเอกน้องใหม่ยาหยีปาริชาติค่ะเด็กปั้นของแม่หนิงปณิตาคนนี้อ่ะเห็นรูปหลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีติดสอยห้อยตามไปทำบุญตามที่ต่างๆด้วยตลอดเลยกับแม่หนิงไงล่าสุดน้องยาหยีค่ะกำลังมีละครฤทัยบดีค่ะเลยพาเพื่อนๆนะคะนักแสดงเจนใหม่วิกหมอชิดมาเยี่ยมบันเทิงไทยรัฐด้วยพร้อมเล่าเรื่องเหลือเชื่อหลายอย่างที่ตัวเธอ
ค่ะอืม อา อืม
ค่ะ
เองเนี่ยอธิบายไม่ได้
เออ
พี่มันอธิบายยากจริงๆที่หนูเจอมา
ยังไงอะ เออ
น้องยาหยีเนี่ยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้เธอเนี่ยเป็นสายมูเตลูร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยตั้งแต่ก่อนเข้าวงการซะอีกนะจ๊ะอันนี้หนูไม่ได้คุยมีหลายครั้งในชอบฝันว่ามันมีผู้ชายชอบมาเดินมาเขียนตัวเลขใส่มือให้
อุ๊ย
แล้วปรากฏว่าถูกลอตเตอรี่แทบทุกงวด
อุ๊ย
ว่าสั้นคุณผู้ชม
อืม
ค่ะ
ยิ่งได้มาคลุกคลีกับแม่หนิงปณิตาอุ้ยพาทัวร์ทำบุญทำถี่ทำบ่อย
เออ นั่นก็สายมูเหมือนกันนะอืม
เออยาหยีค่ะยิ่งเจอเรื่องอัศจรรย์มากขึ้นเรื่อยๆครั้งหนึ่งเนี่ยเคยขอให้ได้ร้องเพลงเอ้าก็ได้ทำจริงๆทั้งที่โอกาสจะได้งานนี้มันมีน้อยมากๆนะคะแต่ก็ได้ทำล่าสุดยาหยีค่ะก็ไปกราบขอพ่อปู่พญานาคขอให้เธอเนี่ยดังแล้วก็จดจำชื่อเธอได้จากละครเรื่องใหม่ด้วยไปฟังเสียงนางเอกคนใหม่คนนี้กันหัวใจมูเตลูแบบ
อืม อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
เป็นคนฝันเห็นตัวเลขบ่อยมาก คือทุกครั้งอ่ะหนูจะฝันเป็นคนมาเขียนกับฝันเป็นได้ยินเสียง หนูคือเป็นสายมูเลยตั้งแต่แรกร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหครั้งถ้ำนาคาคือสนุกสุดๆคือศักดิ์สิทธิ์จริงๆ แล้วพอมาขออะไรหนูก็ได้งานเพิ่มขึ้น ไม่คิดว่าได้แล้วได้ หนูขอร้องเพลงหนูขอแค่ให้หนูได้ร้องเพลงแข่ง หนูก็ได้ไปดวลเพลงดังแล้วก็ได้ชนะพรจะออนแล้วหนูขอหลักๆเลยคือขอให้คนจำหนูได้
อามูเตลูก็ส่วนหนึ่งเพื่อความมั่นใจแต่ใดๆคือความสามารถของน้องเองด้วยนะคะเล่นละครก็ได้ร้องเพลงน้องก็ทำได้อีก
ค่ะ
ใช่
โอ้นะคะ
ค่ะ